ร้อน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 สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวหวานครับ วันนี้ได้ ผัก ที่เป็นผัก ปลอดสารพิษ มาจากอ่างทอง มีพี่ก็ให้มา นี่ผมเอาไป ปอกเปลือกแล้ว นั่นก็คือบวบครับ วันนี้ จะทำบวบผัดอาหารธรรมดาธรรมดาที่มีคุณค่า โดยที่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย พระเอกของเรื่องก็คือบวบครับ ปอกลอกเปลือกแล้ว ล้างน้ำหน่อยหนึ่งกระเทียม แล้วก็ไข่เป็ดไล่ทุ่งก็ได้จากอ่างทองกัน นะ วัสดุไออุปกรณ์ที่ใช้ในการเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาดี ซีอิ้วขาว น้ำมันหอยน้ำมันพืชน้ำตาลครับ โอเคเริ่มลงมือเลย ติดเตา ตรงนี้ก่อน กระเทียมก็บุบๆเอานะครับ ทุบเอา เว้ยกระจายหมด ใส่น้ำมันไปนิดไม่ต้องเยอะ แล้วก็เอากระเทียมที่เราบุบไปแล้ว สับก็ได้ ระวังมือนะครับทำเนี้ย เคยโดนมือไปทีแล้ว เจ็บใช้ได้เลยโอเคใส่ไปเลย ให้กระเทียมมันเกรียมๆสักนิดหนึ่ง ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ได้ยังกระเทียมเหลืองยังเหลืองยังคุณดู
ยัง
อ่ะเหลืองแล้ว ใส่บวบไปเลยครับ
แต่
อย่าเพิ่งใส่น้ำนะ เพราะเดี๋ยวน้ำจะบวบจะออกมา บางคนเอ๊ะไม่เห็นมีน้ำเลย อยากกิน เอาน้ำไว้คลุกกับข้าวเอาน้ำใส่ไปโอ้โหคันนี้หลงต้มเลยครับจะกลายเป็นต้มเลย
เดี๋ยวน้ำอยู่ที่อยู่ในบวบก็ออกมาเหรอ
ใช่ รอเป็นไฟอ่อนก็ไฟกลาง แต่ถ้าเห็นว่ามันไม่มีจริงๆเราก็ใส่เลยก็ได้นะใส่น้อยๆหน่อยอย่าไปใส่เยอะ ของพ่อยังไม่ใส่ ผัดจนบวบมันฟุบก่อนนะ
ทำไมมีเสียงพิดๆด้วยอะ
บวบมันโดนไฟ ที่ช่องว่างระหว่างบวบอ่ะบวบจะเป็นรูพุน มันก็จะมีเสียงออกมา
ไม่เจอน้ำเลยอะ ไม่เจอน้ำเลย
อ้าวเอาน้ำไปไหนหมดแล้ว ไม่เห็นมันไม่มีน้ำจริงแล้วนะครับของผมเมื่อกี้ผมล้างแล้วผมเพิ่ง ผมตากเอาไป น้ำใส่เลย อย่าใส่เยอะนะค่อยๆเติม นี่เจาะรูตรงกลางไว้
เพื่ออะไรอะ
เดี๋ยวสิ ใส่ไข่ ผมเลือกใช้ไข่เป็ดเพราะมันจะแดง แล้วมันก็จะ ข้นๆ
โอ้
ใช้3ฟองเลย ชอบไข่เยอะ เห็นไหมใส่น้ำนิดเดียว มากันบานเลยนี่น้ำ ตีเลยครับ
น้ำมาจากไข่ด้วย
ตีเลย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  กลับไปนิดหน่อย
แล้วก็แค่ปรุงเหรอ
อันนี้ปรุงเลยครับ อันนี้ปรุงเลย
ปรุงแล้วก็เสร็จเลยเหรอ
ใช่ น้ำปลาใส่ ซีอิ้วขาวใส่
หอม
กะเอานะอย่าเพิ่งใส่เยอะ เดี๋ยวต้องชิมเอา
หอมและ
นี่ไอซอสหอย รสชาติมันจะออกหวานนำนะครับ น้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง
โอ้ไข่
เบาไฟครับ
ทำไมถึงต้องใช้ไข่เป็ดอ่ะ
มันจะแดงไงเห็นไหมเนี่ย ไข่ไก่ก็แดงแต่ครั้นี้พ่อมีไข่เป็ดพ่อชอบใช้ไข่เป็ด
ใช้ไข่
ใช้ไฟอ่อน ไม่ต้องคนมาก
ทำไม
ให้ไข่มันจับ
แต่มันเละเหรอ
ใช่ให้ไข่มันจับตัวเป็นก้อน ใช้ไฟกลาง ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
น้ำก็เริ่มน้อยแล้วนี่
เติมได้ไม่เป็นไร ได้เลย
ถ้าใส่กุ้งใส่ได้ไหม
ได้ ใส่กุ้งใส่หมูได้งั้น
ทำไมกุ้งไม่ใส่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะอยากกินผัดบวบกับไข่
หอมมากเลย
หอมไหม
หอม
เดี๋ยวแบงค์กินกับไข่ก็ได้ น้ำใส่น้ำหน่อยนะได้คลุกกับข้าวได้
อืม เสร็จแล้วใช่ไหม
มีกุ้งใส่กุ้งก็ได้มีหมูใส่หมูก็ได้หรือเอากุ้งแห้งมาใส่ก็ได้
ส่วนมากเขาใส่กุ้งไหมอ่ะ
ฮะ
ส่วนมากเขาใส่หรือไม่ใส่
ไม่อ่ะส่วนมากก็จะผัดบวบกับไข่อย่างนี้แหละ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บ ชิมอีกครั้งเพื่อความชัวร์ โอเค ดับไฟ ตักใส่จาน เดี๋ยวให้ปูดุยหน่อยนึง ปูดุยชอบกิน นี่ตักให้ปูดุย เอาละ ชิมเลยครับ คำโตๆ รับรองจะว้าว เพราะมันเผ็ดมันร้อน อากาศร้อนมากนะเนี่ยวันนี้ บวบหวาน หวานเพราะใส่น้ำตาลเปล่า ไม่ <laughs> ใช่นะครับบวบมันสดมาก บวบอ่อน เดี๋ยวละกินข้าวดีกว่า บวบผัดไข่ เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พี่หนวดมะนาวหวาน เจอคลิปหน้าครับวันนี้ร้อนมากสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้อน